มาดูคอนเสิร์ตเนสกาแฟนะคะ ทุกคน บรรยากาศหน้าอันนี้นะคะ หน้าประตูทางเข้าบัตรคอนเสิร์ตนะคะ ปหา ร้อยสี่สิบบาทนะคะ เนื่องว่าจะสี่สิบบาท แพงเกิน ดูค่ะเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ควบคุมงานมาเกือบทั้งหน่วยเลยค่ะ คนละเท่าไหร่คะ อ๋อ แม่บอกว่าไม่ต้องดู บอกว่าไปซื้อ ไปซื้อไก่ต้มกินดีกว่าร้อยสี่สิบบาท เออปีหนึ่งมีคอนเสิร์ตครั้งเดียวค่ะ คุณแม่บอกไม่ต้องดูนะคะ นี่จอปู น่าจะสามสิบ เอาไหม เอาอันหนึ่งหรือสองอันดี เอาอย่างละอันดีกว่าเนาะ ไปชิมไปกินดู อ่า เส้นละเท่าไหร่จ๊ะ อ๋อ เส้น เส้นละหกสิบ เอาปูหรือกุ้ง อันไหนอร่อยจ๊ะ อันไหนอร่อย เออ เอา เอาปู เอา เออ เส้นละหกสิบนะคะ น่ากินเลย ลองดูนะคะ อันนี้ไข่หมึก ไข่หมึกทอด ครึกครื้นค่ะวันนี้ เนสกาแฟมานะคะ ก็เลย ครึกครื้นค่ะ คนเยอะ คนเยอะค่ะวันนี้ วันก่อนนี่คนน้อย คนน้อยเพราะมีแค่บอลลูนนะคะ แต่วันนี้ นักศิลปินมานะคะ เนสกาแฟ อันนี้ก็ลูกชิ้นนะคะ อันนี้ก็น้ำดื่ม อันนี้ถังหูลู่ อันนี้ ครกไส้ทะลักนะคะ ไก่เกาหลี ไก่เกาหลี อันนั้นยำนะคะยำแซ่บ หกสิบบาทคนต่อคิวเยอะเลย อันนี้ปัง ปังเวอร์สี่แถมหนึ่ง อันละยี่สิบห้าบาทนะคะมีหลายไส้นะคะ อันนี้แมลงทอดนะคะ แมลงทอด อันนี้อาหารทะเลทอดห้าสิบบาทนะคะ กุ้งทอดปูทอดหมึกทอดนะคะ อันนี้หมกทะเลย่างนะคะ หมกทะเล ผัดไทยขุนนางอันนี้ครูออนซื้อเกือบทุกวันเลยค่ะมาเที่ยวงานนะคะ ยี่สิบบาทน่ากินค่ะ คนต่อคิวกันทุกวันหมดทุกวัน อันนี้ลูกชิ้น อันนี้ไข่ทะลัก น้ำอ๋อปลาหมึกนะคะแต่ปลาหมึกไข่ทะลักนะคะ อันนี้ขนมเบื้องกับรังผึ้ง ไก่ทอดเขย่า น้ำมะพร้าวปั่นนะคะ คอนคอนคอนด็อกชีสยืดนะคะอันนี้ และก็อันนี้ลุยสวนคำโตที่วันก่อนอัดให้ดูนะคะ เมื่อกี้เนสกาแฟเล่นไปแล้วนะ แล้วก็หยุด ตอนนี้หยุดอาจจะพัก เสียงศิลปินเนสกาแฟร้องเพลงนะคะ อันนี้ลูกชิ้นขายดิบขายดีกัน ไก่เกาหลี เด็กๆมาก็ต้องหมดตรงลูกโป่งนี่แหละ ของเล่นของเด็กๆเลย อันนี้ก็ลูกชิ้นอีกนะเนี่ย ยำเสียบไม้ อันนี้ก็มีหม่าล่าอีกนะหม่าล่า นี่ก็ลูกชิ้นเน้นที่ลูกชิ้นนะคะ นี่ก็ลูกชิ้น Smoky Bite เฟรนช์ฟราย อันนี้ก็ซูชิ ซูชิเออคนเยอะแล้วค่ะ
ว่าจะมาดูบอลลูนแต่เขาไม่ขึ้น
บอลลูนเขาไม่มีวันนี้เขาจะมีคอนเสิร์ตอุ้ยมายังไงผิดวันนะนี่
เออลูกชิ้น เออซูชิชิ้นละสิบบาทนะคะ สิบชิ้นฟรีหนึ่งนะคะ ค่ะสำหรับคลิปพาเที่ยวงานในวันที่ music festival นะคะ เที่ยวงานเทศกาลดนตรีของวันนี้มีนักร้องเนสกาแฟมานะคะ แต่ครูออนไม่ได้เข้านะคะ เพราะว่าคุณแม่ไม่เข้าด้วยนะคะ ไม่ได้ดูคอนเสิร์ตนะคะ แต่พาเที่ยวงานนะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ